สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมีบ้านของตัวเองครับที่สร้างเมื่อมกรา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเสร็จพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอนะครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับท่าน ผู้ชมที่กำลังคิดจะทำบ้านหรืออยากจะทำบ้านเผื่อเป็นตัวอย่างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ หน้ากว้างเจ็ดเมตรยาวแปดเมตรสร้างในพื้นที่แปดสิบ ตารางวานะครับ เอ่อเป็นบ้านทรงโมเดิร์น สร้างโดยใช้โดยอ่าเป็นช่างญาติกันเองนะครับ คิดค่าแรงรายวันแล้วก็ซื้อของให้ ช่างเอา ช่างคิดค่าแรงรายวันบ้านหลังนี้ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สามถึงสี่ เดือนทำไปเรื่อยๆครับโครงบ้านตัวบ้านนี่ เทคานหล่อเสาเองนะครับผูกเหล็กผูกอะไรเองทุกอย่างช่างเอาเหล็กเอาอะไรมาทำเหมือนสมัยโบราณนะครับค่อยๆทำ เริ่มจาก ถมดินถมอะไรขุดหลุมเสาอะไรเองทุกอย่างนะครับ ค่อยๆทำอิฐที่เอามาก่อนี่เป็นอิฐตันทุกก้อนเลยนะครับ เป็นอิฐตันที่มาก่อฉาบด้วยปูน หน้าต่างนี่ก็เอาใช้บริการช่างในหมู่บ้านครับที่เป็นช่างหน้าต่างช่างกระจก มาวัดแล้วก็เอามาติดตั้งให้นะครับ งบประมาณก็กันเอง ประตูก็ใช้ไม้เดิมจากบ้านหลังเก่าเป็นประตูไม้สักครับเอามาทาสีใหม่ทำวงกบใหม่ อันนี้ห้องครัว ห้องครัวก็ ใช้ไม้เดิมมาทำเป็นตีไม้ระแนงเป็นช่องลมทำครัวโปร่งๆนะครับ เป็นครัวร่วมสมัยนะครับเป็นครัว ไทยผสมครัวไทยแหละครับไม่มีครัวฝรั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นชักโครก ก็มีฝักบัวมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มีหน้าต่าง ระบายอากาศเป็นกระจกนะครับ เป็นหน้าต่างช่องลมระบายอากาศ ครับตอนนี้ก็จะไว้เป็นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้า อันนี้ในตัวบ้านนะครับเป็นห้องโถงห้องโถงก็ จะมี ปล่อยโล่งๆไว้นะครับยังไม่ได้กั้นได้อะไรแล้วก็ปล่อยโล่งๆตามแบบฉบับบ้านชนบทของไทยเรานะครับ อันนี้เป็นห้องนอนอันนี้บ้านหลังนี้ครับสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็มีห้องโถง ห้อง นอนก็จะกว้าง ตามตัวบ้านแหละครับ สามจุดห้า เมตร คูณสี่เมตรนะครับ สองห้องนอน ห้องโถงนี่ก็จะกว้างหน่อย สามจุดห้า คูณ แปด คูณเกือบสิบสองเมตรนะครับประมาณสิบสองเมตรนะครับเพราะว่าต่อออกมาอีกหน่อยนึงข้างหน้า นี่ครับฝ้าเพดานก็ใช้ เขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่แน่ใจ gypsum board หรืออะไรนี่แหละ สมาร์ทบอร์ดหรือยังไงนี่แหละ ไม้ก็ใช้ของเดิม ม่าน หน้าต่างม่านนี่ก็ใช้บริการช่างในหมู่บ้านนะครับเออลืมบอกนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ อ่า ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับใช้งบก่อสร้างทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ บ้านหลังนี้ใช้งบก่อสร้างทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่น บาท เป็นค่าแรงสักประมาณแสนเศษๆที่เหลือก็เป็นค่าของ ค่าแรงก็ช่างคิดเป็นรายวันครับวันไหนทำก็คิดวันไหนไม่ทำก็ไม่คิดทำแปดโมงเลิกห้าโมงนะครับไม่มีเอาเปรียบ ช่างกันเองทำเต็มฝีมือครับทำเต็มที่แต่คิดค่าแรง ช่างใหญ่เนี่ยคิดผมแค่สี่ร้อยห้าสิบนะครับสองท่านเป็นญาติกันท่านคิดค่าแรงเหมือนเหมือนคนงานเลย ส่วนลูกน้องท่านก็วันละสี่ร้อยสองท่านมาบ้างไม่มาบ้างก็ทำไปเรื่อยๆครับบ้านหลังนี้ ถ้าเป็นผู้รับเหมาทั่วไปทำนี่ก็น่าจะอยู่ที่ เจ็ดแปด แสนบาทขึ้นนะครับ คุณภาพแต่ไม่ทราบว่าจะได้ขนาดนี้ไหมเพราะตัวนี้ใช้ของคุณภาพ หลังคาใช้ของ เอส ซี จี เหล็กก็ใช้เหล็กที่มีความหนาพอสมควรในโครงหลังคานะครับ อันนี้ตัวบ้านทาสีทาอะไรอันนี้ยังไม่ได้ติดแอร์นะครับ แต่ตอนนี้ติดแล้วครับแต่นี่เป็นภาพเก่าที่ในบริเวณ รอบตัวบ้านก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มตกแต่งแต่ว่ายังไม่ได้ลงให้ดูอันนี้ลงให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะมีหลายๆท่านก็ไม่ทราบรายละเอียด อยากทราบรายละเอียดนะครับผมก็อาจจะให้รายละเอียดได้ไม่ครบถ้วนนะครับ บ้านหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ใช้งบก่อสร้าง สี่แสนแปดหมื่น บาท